รักเหมือนเป็นหนังสือ ที่ต้องอ่าน อนาคตคือจดหมาย จากเมื่อวาน บันทึกทุกถ้อยคำที่ทรมาน และมันก็ทำให้เข้าใจความเปลี่ยนแปลง ว่าบางครั้งรักเปรียบเหมือน แสงตะวันที่ทำให้โลกเกิดเงา บนพระจันทร์ มันคือปรากฏการณ์ของกันและกัน เจ็บปวดสุขสันต์ก็ต้องจดจำเอาไว้ ว่าอย่าลืมความสำคัญ ของวันก่อน วันที่ร้อนมีเธอผ่อนคลาย ในสุดท้ายต้องจาก และอย่าลืมความสำคัญ ของคนก่อน คนที่สอนให้ได้รู้จัก ว่ารักเป็นเหมือนรอยสัก เจ็บปวดแต่งดงาม ว่าบางครั้งรักเปรียบเหมือน แสงตะวัน ที่ทำให้โลกเกิดเงา บนพระจันทร์ มันคือปรากฏการณ์ของกันและกัน เจ็บปวดสุขสันต์ก็ต้องจดจำเอาไว้ อย่าลืมความสำคัญ ของวันก่อน วันที่ร้อนมีเธอผ่อนคลาย ในสุดท้ายต้องจาก และอย่าลืมความสำคัญ ของคนก่อน คนที่สอนให้ได้รู้จัก ว่า รักเป็นเหมือนรอยสัก ใช่ไหม หากเราจะมองตัวเองในวันที่ไม่มีใคร อาจเจอคนที่รู้จัก ที่ฝังลงในส่วนลึกของจิตใจ อย่าลืมความสำคัญ ของ วัน ก่อน วันที่ร้อนมีเธอผ่อนคลาย ในสุดท้ายต้องจากและอย่าลืมความสำคัญ ของคน ก่อนคนที่สอนให้ได้รู้จัก ว่ารัก เป็นเหมือนรอยสัก เจ็บปวดแต่งดงาม คนที่สอนให้ได้รู้จัก ว่ารัก เป็นเหมือนรอยสัก เจ็บปวดแต่งดงาม หนาวนี่นะ หนาว
แม่แล้วขอพูดหลังคลิปนิดนึง เกือบไม่รอดนะครับเครื่องบินบินขึ้นกำลังก่อกำลังดีพอได้อ้าวพอไปได้บินไปเจอมรสุมเล็กน้อยเจอเมฆหมู่เมฆก้อนเล็กก้อนใหญ่เครื่องบินเริ่มส่ายเล็กๆลืมคอร์ดหน่อยๆบางทีคอร์ดผิดบางทีรอบ A minor F F sharp F sus 4นี่ว่าเฮ้ยล่อ A minor เฉยเลยเพี้ยนเลย นะกระตุกกระติกหน่อยนึงอ่ะเครื่องบินเขาเรียกเครื่องบินงี้ เครื่องบินบินบินอยู่ฟึบฟึบฟึบแต่ลงพอลงได้ลงลานเวลงดีอยู่ นะ นี่คำพวกนี้นี่ความรู้แนวนี้เนี่ยเขาบอกเล่นดนตรีให้เหมือนเครื่องบิน ผมได้รับการสอนมาจากอาจารย์ขออนุญาตนะอาจารย์ปราดเฉยกลางนะครับ นะตรงนี้เลยดังนั้นบางคำสอนเนี่ยคนที่สอนให้ได้รู้จักนะ กับสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมก็ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โปรดดลบันดาลส่งบุญบุญของข้าพเจ้าลงมาให้แก่ อาจารย์ปราดเฉยกลางด้วยเถิดสาธุ เท่านี้นะครับวันนี้ กับ TikTok นะครับสวัสดีครับ